มาดูวิธีการเก็บพริกยายหนาเขาเก็บยังไงแม่
เขาบิเขาบิเอาอย่างงี้
ไหนตรงร่องยังไง
นี่มันเป็นง่าม
งามบิเอาอ๋อ
โงยเอาอย่างงี้นี่โงยเอาอย่างงี้
งวยเอาอือหือ
อืมนี่โงยเอางี้
ไหนไหนดูใกล้ๆจะส่งใกล้ๆส่งมือใกล้ๆเดี๋ยว
อืม ดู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  ดูอันนี้
อันนั้นนี่
โงย
งวยเอาโอ้แค่นี้นะ
นี่ อันนี้ โงยเอานี่
โอ้แค่นี้นะ
อืม
โอ้ยหนูก็ดึงเอาแล้ว
อืม ดึงก็หักหมด
โอ้เทคนิคในการเก็บพริกยายหนา
อืม
ใครเขาสอนแม่เก็บพริกแบบนี้
อ่ะคิดเอาเองเนาะ
นี่คิดว่าเก็บเขาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สอน
คิดเอาเองเอาพริกพริกพริกบ้านพ่อใหญ่ดึงเอาได้ไม่เป็นงามดอก
นี่ นี่นะ งามอย่างงี้
อ้าวพริกปีดึงเอา
นี่อันนี้อันนี้พริกซุปเปอร์ฮอต
อืม อันนี้ซุปเปอร์ฮอตสมัยใหม่เขา
นี่อ๋อเขาได้จังงี้อื
เขาได้เอา
ม เทคนิคในการเก็บพริก
อืม
อ่ะมันต่างกันนี่มันไม่มีง่ามนี่
ไอ้อัน อันนั้นไอ้มะเขือหยกขาวมันไม่มีง่ามอย่างนี้ดอกเขาดึงเอาปอบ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  พันของเขาจอดปีหน้าจะพันของเขาจอดมาปลูก
อันนี้ อันนี้พริกไม่ได้มะเขือนะเนี่ยพริก
สี
พริกหยกขาวนี่
เอาไปตำดีกว่าอ๋อม
โอ้ยลมแรงเกิน
เก็บไปตำดีกว่าเว้ยนี่มีอะไรใส่เอาใส่หมวกดีกว่า
ใส่หมวกได้กว่า
มาเก็บดูที่
อือ
อืม
โหมือเร็วด้วยครับโอ้โห
นั่นมันทับหักเลยเห็นไหมนี่ มานั่งตรงนี้
อื
นี่เก็บสนุกดี
อ เก็บสนุกดีโอ้โห
แต่ว่ามันขายไม่ได้
ขายไม่ออกพริก
พริกไอ้เจ้า พริกไอ้เจ้าอะไร เขาดินมาตีแตกเบิด
อืมเขาถูกขายถูกเนี่ย
เขารับมาสามสิบบาท
แล้วอ่าเราจะรู้ยังไงว่าพริกแก่ไม่แก่แม่ นี่ไง เราจะดูไงว่าพริกแก่ไม่แก่
นี่แหละมันนี่แหละมันแก่ลงแก่
อืม
ตัวใหญ่ๆนี่แหละแก่นี่ ตัวน้อยๆนี่อ่อนนี่
อืม
อ่อน
นี่เนี่ย
อันนี้อ่อนนี่
นี่เนี่ย
นี่
ชื่อชื่อเลย
เก็บได้ นี่แหละตัวแก่ที่สุดนี่ดูสิ ตรงๆ
อืมได้ใส่หมวกไปแล้ว
นี่นะอ๋อดู
ไหน
ปุ๊บนี่ ปุ๊บ
อือหือ
อืมลิเอาซุปเปอร์ฮอตเก็บง่าย
เนี่ย แต่พี่อย่างอื่นมันไม่อยู่ในแง่นี่
อืม พริกอย่างอื่นไม่อยู่ในนี้ดอก
เนี่ย
อืมเพราะเด็กแม่ชอบดู YouTube เขาเห็นอ่ะ
โอ
เลย้สั่งซุปเปอร์ฮอต
ดู YouTube อืมมีประโยชน์อย่างงี้จ้ะโหคนแก่ดู
อืม
YouTube
จินดาก็ใหญ่
จินดาก็ยาย
เนื้อหนา
อืม
นี่เป็นโรคร่วงตั้งหลายเด้อนี่นี่ร้อยร่วงนี่
ในหมวกนี่นะ
ตายเป็นกอกอก็มี พอตามไหมยัง
พอแล้วหลายพูด อืม
เดี๋ยวมาดูต้นสูงที่
อันนี้พันเดียวกันหมดซุปเปอร์ฮอตหมด
พันเดียวกันหมดซุปเปอร์ฮอตเนี่ยแม่ชอบใจอย่างเดียวมันเก็บง่าย
อืม แต่หนูก็เด็ดเอาแล้วอันนี้ที่การเด็ดซุปเปอร์ฮอตของเขานี่
อืม
เด็ดเลย ปึ๊บนี่โอ้ เขาทาเขาทาเขาทา นี่ สูตรยายหนา
ที่ปลูกวันนั้นได้เก็บแล้ว
ฮักนะเงี้ยปั๊บ อืมเก๊กง่ายเนาะ
นี่อ๋อถ่ายลงตอนปลูกเนาะ
ใช่
จะเก็บแล้วจะเรือนด้วยนี่ออกไปนี่
สองเดือน
ไปพอพอแล้วเลยลูก
เดี๋ยวแค่ประมาณดีจึง <laughs> ได้หมวกหนึ่งแล้วจ้ะนี
อันนี้ยังไม่ใหญ่ดีเลย่ ยังไม่ใหญ่
วันนี้ยายหนาก็พามาดูเทคนิคในการเก็บพริก พริกอะไรนะซุปเปอร์ฮอต
ซุปเปอร์ฮอต
ว่ามาเก็บยังไงง่ายๆเนาะ
เก็บง่ายแต่ว่ามันขายไม่ได้เลย
โอเค
<laughs> เป็นแต่ใส่กรอกเขาสั่งโลหกสิบ
แค่นี้เลยจ้าบ๊ายบายทุกคนนะบ๊ายบาย